สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มและตอนนี้เราก็อยู่กันในภารกิจ 312 ซึ่งเราจะได้ใช้บัตรเบสนั่นเองในครั้งนี้พี่อาร์มก็จะไปใช้ บัตรเบสนะครับ พยายามใช้บัตรเบส1คนในการที่จะเอาชนะนั่นเอง เดี๋ยวพี่อาร์มจะไล่ skin ไปเรื่อยๆนะครับ ไม้น้ำแข็ง ซาเวกไฟ undead แล้วก็โวตาอิกแล้วก็สุดท้ายก็เป็น vampiric นะครับผมแต่เริ่มจากไม้ก่อนนะครับ ถ้าเราใส่ skin ให้ นักดาบเราก็จะได้ความสามารถของ skin นั้นมาด้วยนะ เพราะว่าเซโนโฟนก็คือนักดาบนะครับ โอเคพี่อาร์มจะอัพประมาณนี้ แล้วก็จะสร้างคนเก็บแร่ขึ้นมา พี่อาร์มจะสร้างแต่คนเก็บแร่นะครับ แล้วก็จะพยายามใช้เซโนโฟนคนเดียวในการเอาชนะ ถ้าแพ้ก็คือเปลี่ยน skin ใหม่นั่นเองเนาะ แล้วก็พี่อาร์มจะพยายาม ตอนนี้ก็จะพยายามใช้ Castle Archer ให้ได้ประโยชน์มากที่สุด ใช้ป้อมรับศึกให้ได้มากที่สุด save พลังงานของเซโนโฟนของเรา ให้ได้มากที่สุด พี่อาร์มก็คงจะประมาณนี้ คือเดี๋ยวเราที่ใช้วิธีนี้เนี่ยเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเจอกับบารอนบัตเบดนะครับ แล้วก็เราใช้เซโนโฟนคนเดียวเนาะ ไม่สามารถสร้าง unit อื่นได้นะครับ เป็น challenge นะ เพราะฉะนั้นมันก็จะยากพอสมควร พี่อาร์มก็เลยต้องอัพป้อม อัพ Castle Archer มาช่วยสู้นะครับ เนี่ยตอนนี้ต้องค่อยๆโจมตีละ บารอนบัตเบดมาแล้วครับผม มาดูกันว่า skin ไม้ vs บารอนบัตเบดจะเป็นยังไง แต่พี่อาร์มว่าถ้าเราสามารถจุก แล้วก็ใช้ Castle Archer ในการโจมตีได้นะครับ พี่อาร์มว่าน่าจะผ่านบารอนบัตเบดได้ง่ายๆ มาอย่างเนี่ยบารอนบัตเบดมาช้าเหลือเกินมาแล้วครับ บอกว่ามาเขาก็มาครับ มาใช่ไหม600ยัดหน้าไปก่อน ไม่เอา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  unit ธรรมดา โอ้โห จะไหวไหมเนี่ย มาหาเรานี่มาหาเรามาหาเรามาหาเรา โอ้โห บ้านจะแตกครับ บ้านจะแตกครับผม เดี๋ยวก่อน ถ้างั้นต้องจู้แบบนี้ครับ แต่บารอนบัตเบดจะตายแล้วนะคำถามก็คือว่าเขาจะสร้างเจ้าพวก บัตเบดมาเรื่อยๆนั่นเองเนาะ มันทำให้เรา ฆ่า unit เขาไม่ทันนะครับผม ถ้าเป็นอย่างนี้เราจะสู้ยังไงครับ หันหน้าตีอย่างนี้เหรอ โอ้โห เราก็เจ็บอยู่นะ ชืบแจ๊ะไปหนึ่งที แล้วก็ม้วนแบบนี้ มันก็พอที่จะฆ่าเขาได้อยู่นะ แต่ว่า damage มันไม่พอครับ ชึบ หลบมาแบบนี้ ขึ้นแบบนี้ ตีแบบนี้ แล้วก็ลงแบบนี้ โอ้โห เราก็โดน damage เหมือนกัน ไหวไหมเนี่ย skin ไม้ เหมือนจะไหวอยู่ เหมือนจะนะครับ เหมือนจะ เอ้ย บารอนบัตเบดตายละ ทีนี้ก็เคลียร์บัตเบดพวกนี้ แต่เราจะเคลียร์เขาไม่ได้นะ ถ้าคนเก็บแร่เขายังมีนะครับ เพราะฉะนั้น เอาคนเก็บแร่ก่อน อันนี้เขาบอกก่อนนะครับ เป็น challenge นะ challenge ใช้เซโนโฟนคนเดียวเอาชนะศึกภารกิจที่ 312 นะครับผม โหดูคนเก็บแร่เขายังไล่ตีเราอ่ะ ดูดิ ค่อยๆเคลียร์ทิ้งไปครับ โอ้โห พี่ คนเก็บแร่ไล่ตีเราถึงนี่เลยครับ และเลือดบัตเบดเราก็จะไม่ค่อยพอแล้วนะตอนนี้นะ ทองฝั่งเขาหมดแล้วละมั้งพี่อามว่า โอเคถ้าเกิดเป็นสกินไม้ก็คงต้องใช้วิธีสู้ประมาณนี้นะครับบัตรเบสเราก็ค่อยๆฟื้นพลังขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเขาก็จะได้บวกเลือด10ไง นั่นแหละ อย่างน้อยก็ทำให้เรามีเลือดในการสู้ต่อไปนะครับอย่าพลาดโดนตีเชียวอาจจะถึงตายได้เลยนะน่ะโอ้โหนักธนูเราก็ยิงไม่แม่นเลยครับ ยิงให้โดนๆหน่อยก็ไม่ได้นะ โอเคตายกันหมดครับ กว่าจะจุกเอาจนหมดได้ชืบโชะโอเค หนึ่งทีก็คือตายนั่นแหละ โอเคครับผม อ่ะเคลียร์หมดทีนี้ เดี๋ยวตัวนี้โอ้โหก็ยังจะตีเราโดนเนาะ ปากปาก ปากเดี๋ยวดูกำลังเสริมเขานะครับ มาแล้วครับกำลังเสริม มากันอีกเบิ่มเบิ่มโอ้โห เดี๋ยวเราเล่นแบบนี้ก็ได้เราเล่นแบบนี้ก็ได้ ม้วนนะครับม้วนแล้วก็ตีบ้านโอเค ได้อยู่นะ ต่อไปเป็นสกินน้ำแข็งครับผม วิธีของพี่อาร์มก็น่าจะเหมือนเดิมนั่นแหละก็คือสร้างคนเก็บแร่ขึ้นมาแล้วก็ จับเขายัดเข้าบ้านครับจับยัดเข้าบ้านอย่างนี้เลยเพื่อให้ Castle Archer เรามีเยอะๆครับมันก็จะเต็ม4นั่นแหละ แล้วก็ใช้วิธีเดิมถ้าเราจะชนะ challenge นี้นะครับ challenge เซโนโฟนคนเดียว vs ทั้งกองทัพเนี่ยก็คงต้องใช้วิธีนี้ในการช่วยนั่นเองเนาะถ้าเราไปบุกกันแบบเดียวๆอาจจะลำบากได้โอเคพยายามตีทีเดียวให้มันตายครับ นั่นแหละ ทำไมป้อมเราแลไม่ค่อยรับศึกเลยครับโอเคครับตอนนี้บารอนบัตเบดมาแล้วจริงๆนะพี่อาร์มแบบว่าไอ้นี่หน่อยบ้าๆข้างๆหน่อยใช่ไหม วิ่งเข้าไปตีบ้านเขาโบบาโบบาแตกเลยได้ไหมไปพี่อาร์มลองดูดีกว่า ตามเรามานี่ตามเรามานี่นิสัยดีๆกันหน่อยครับพูดให้รู้เรื่องมันก็จะมีบางส่วนตีบ้านเรานะ และบางส่วนตามตีเราจริงๆสกินน้ำแข็งเนี่ยมันทำให้เขาเคลื่อนที่ช้านะครับแต่เราโจมตีเขาทีเดียวตายไง มันก็เลยแบบว่าไม่ค่อยส่งผลเท่าไหร่นะ skill โอเค600ไปก่อนหนึ่งทีครับม้วนขึ้นบนแบบนี้เสร็จปุ๊บลงล่างแล้วก็หวดปุ๊บ600อีกหนึ่งทีเฮ้ยได้นะเนี่ยวิธีนี้ก็ได้อยู่นะครับโชะกำลังเสริมออกมาแล้วครับผมมากันแบบเบิ่มๆทีนี้เราจะม้วนยังไงครับ เดี๋ยวพี่อาร์มขอคำนวณก่อน ม้วนขึ้นแบบนี้ ออกแบบนี้อย่าเพิ่งตายนะโอเคยังไม่ตาย600โดนไหม บ้านแตกโอเค เฮ้ยได้ เฮ้ยวิธีนี้ได้โอเคอยู่ก็ต้องบอกว่าสกินน้ำแข็งไม่ได้ส่งผลอะไรนะครับเพราะว่ามันทีเดียวตายไงมันก็เลยไม่ได้ติด slow กันนะครับโอเคครับคราวนี้เป็นสกินอำมหิตหรือซาเวกนั่นเองนะพี่อาร์มจะเรียกว่าสกินคนป่าความสามารถเขาคือลดสถานะมึนงงเวลาเราโดน stun นะครับแล้วก็เพิ่มโบนัสต่อพวก death นะครับแล้วก็ถ้าเราควบคุมโดยผู้เล่นนะหรือเราควบคุมเองเนี่ยจะเพิ่มความเร็วในการโจมตี อันนี้น่าจะโหดอยู่นะถ้าเพิ่มความเร็วในการโจมตีอ่ะพี่อาร์มแบบว่าวิ่งเข้าไปแล้วก็หวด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 ป้อมแตกเลยได้ไหมโอเคเอาคนเก็บแร่ออกมา10ให้ได้10กี่คน15คนใช่ไหม แล้วก็เอาเข้าบ้านไป Castle Archer จะออกมา4คนพอดีนะครับตีเร็วจริงเปล่า เฮ้ยจริงครับพี่เขาตีเร็วตีแรงชึบเนี่ยเร็วโอ้เร็ว สวย นั่นแหละ ไปเลยครับผมวิ่งเข้าบ้านครับ วิ่งเข้าบ้านก่อนที่บารอนบัตเบดมันจะมา เราก็ชิงโจมตีซะก่อน เป๊ะไปหนึ่งก่อนโอ้โหการที่เราไม่ได้ลดทอน unit เขาก่อนนะครับมันก็ทำให้ unit เขาวิ่งกันออกมาเรื่อยๆนะ แล้วมันก็จะทำให้เราตีบ้านเขาแตกยากนะครับเพราะมันจะตีไม่โดนบ้านมันจะไปตีโดน unit เขา มันกลายเป็นว่าตอนนี้พี่อาร์มไม่สามารถที่จะวิ่งไปตีบ้านแบบรัวๆได้แล้วต้องอาศัยวิธีวนเอาโอเค600หายมากันแล้วครับผมบารอนบัตเบดยังไม่ทันออกเลยครับพี่เขาวิ่งกันออกมาแบบ บารอนบัตเบดมาแล้วเร็วรีบจบเกมอย่าให้มันมาแล้วครับมันมาขวางแล้ว ไม่โดนอีก แต่ว่าถ้าเกิดพี่อาร์มสามารถหมุนรอบนี้แล้วก็ไปตีบ้านได้ก็คือจบนะ ชืบ600หายโอเคเยี่ยมแต่ skin ไอเนี่ย skin เขาเรียกว่าอะไรนะ skin คนป่าเนี่ยดีนะมันตีเร็วดีนะครับต่อไปเป็น skin ไฟนี่แหละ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 พี่ยามต้องการอันนี้แหละจะสามารถสะท้อน damage ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเรา control เองเนี่ยจะสามารถที่จะ burn damage ใส่เขาได้ถ้าเราโจมตีใส่บารอนบัตเบดใช่ไหมเขาก็จะติด burn damage ใช่ไหมมันก็จะยอดเยี่ยมนั่นเองนะ อะไรยันหน้าไปก่อนแต่เจ้าพวกนี้เนี่ยไม่ต้องไปอะไรกับเขาเลยครับเพราะเดี๋ยว Castle Archer เราก็ยิงใช่ไหมน่าจะได้นะพี่ยามว่าโอ้โหไม่ได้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 ต้องสู้หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวบ้านแตกก่อนนะครับต้องพยายามตีให้แบบว่าไอเนี่ย โดนเขาหน่อยให้มันพอดีเดี๋ยวมันก็กระโดดมาตีเราอะไรแบบเนี้ย โอเค รอจนกว่าบารอนบัตเบดจะมาครับเพราะพี่อาร์มจะฆ่าบารอนบัตเบดบารอนบัตเบดมาละคราวนี้เราจะฆ่าเขาครับเพราะว่าเราเป็น skin ไฟมาแล้วครับบารอนบัตเบดครับขอเปิดก่อนหนึ่งทีครับไม่โดนด้วยครับผมไปเปิดโดนใครก็ไม่รู้เดี๋ยวนะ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 มานี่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 อย่าทำบ้านเราอย่าตีบ้านเราเดี๋ยวบ้านเราแตก โอ้โหมันก็ไม่ฟังเราเลยนะครับ บึ๊บโดนบารอนบัตเบดแหละแต่โดนใครด้วยก็ไม่รู้ เอาตีผิดฝั่งอีก บ้านจะแตกครับต้องรีบจัดการเขา โชะไม่ตายด้วย พี่ยังจะสู้บารอนบัตเบดมันได้ไหมเนี่ย มีความรู้สึกว่าจะสู้ไม่ได้บารอนบัตเบดเหลือเลือดอีกเยอะมากอะเอาจริงๆโชะไม่ตายด้วยไม่โดนด้วยอีกต่างหากป้อมก็จะแตกโอ้โห เอาเรียบร้อย skin ไฟ ปะโถเอ้ย กลายเป็น skin ไม้ตึงกว่าอย่างนี้เหรอโอเคไม่เป็นไรคราวนี้แหละนายจะได้เจอกับ skin กระดูกฮ่าฮ่าหาแน่นอนถ้าเป็น skin กระดูกเนี่ยเราก็จะสามารถใช้เขาในการสร้าง unit dead ได้นะครับผมถ้าสร้าง unit dead ได้ใช่ไหมพี่อาร์ไม่ต้องใช้ Castle Archer ก็ได้มั้งเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับดูว่าจะเป็นยังไงเราก็ไม่ต้องสร้างอะไรเลยก็ได้แต่ไม่แน่นะไม่แน่ กลัวฆ่าไปฆ่ามาแล้วฝั่งนู้นแบบว่าเขาไม่เกิดเป็นเดทอะไรอย่างงี้ ก็จะไอ้นี่นิดนึงนะ แป้วแป้วใจก็จะแป้วหน่อยๆนะครับผม อ่ะฆ่าไปก่อน เดทจะออกมาไหมครับ ไม่ออกด้วยครับ เอ้ยมาละเดทมาละ มันก็จะเป็นภารกิจสร้างผีเนาะโอเคตาย ตาย ตาย นี่ไง วิ่งกลับบ้านกันละ จะไปไหน มานี่ก่อน จะไปไหนครับ มาให้สร้างผีก่อน <laughs> มันวิ่งกลับเพราะว่ามันเจอผีเราไง เดทตามหลอกตามหลอน เฮ้ยโดนลุมแบบนี้ตายไม่ได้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 ต้องเอาเดทรับศึกครับ เป็นไงล่ะผีตามหลอกตามหลอน ตาย ตาย ตายโอเค เราก็ใช้เดทแทงใช่ไหมไปหน้าบ้านเราดีกว่าเพื่อน เดทไอ้นี่ดี เดทออกมาไวดี มันเดินช้านะครับ พี่ยามน่าจะฆ่าบารอนบัตเบดได้ด้วยวิธีนี้ นี่แหละอยู่มันหน้าป้อมเนี่ยแหละ ตี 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 โอเค เฮ้ยไม่ได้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  โอ้โหมันบุลุมเข้ามาแล้ว เดทออกไม่ทันเหรอ <laughs> ไหนครับผม ไหน ไหนการสร้างเดทแผนสร้างเดทของเรา แตกหมดแล้วกองกำลังเสริมออกมาช่วยเลยนั่นพี่อาร์มไม่ได้สร้างนั่นนะพอดีพี่อาร์มอัพนะครับ มันก็เลยมีคนออกมาช่วยเฉยๆ ตายไปเรียบร้อยแล้วครับผมเซโนโฟน เดทไม่ช่วยอะไรปะโถเอ้ยคือมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดเราพยายามจะฆ่าบารอนบัตเบดอะไรเงี้ยหรือพยายามจะสู้กันตรงๆ เราจะสู้ไม่ค่อยได้เนาะต้องสู้แบบจุกๆอ้อมๆเงี้ยเนาะโอเค ไม่เป็นไรคราวนี้เป็นโวตาอีกบ้างครับสายฟ้า จริงๆ ถ้าบังคับดีๆอ่ะถ้าแบบว่าจุกๆไปตีบ้านเนี่ย skin ไหนก็ชนะหมดเลยไม่ต้องใช้ skin ก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้คือเราเล่นเอาฮาไง มาครับ ทุกคนกลับเข้าบ้านเอา Castle Archer ออกมาดีกว่า คราวนี้เป็น skin สายฟ้า ประเด็นคือเดี๋ยวพี่อาร์มลองไปนี่ก่อน เปรี้ยงหายเดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวพี่อาร์มลองไป เขาเรียกว่าไปตีบ้านก่อนนะครับ damage จะเท่าไหร่ โอ้โห มันตีเราเจ็บเหลือเกินเขี่ยตีเราสิ เราก็มีจิตมีใจนะครับ เปรี้ยงอู้โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ตัวเลข โอ้โหสองทีแตก <laughs> กองกำลังเสริมไม่ต้องออกมาเล่น hello มันจะง่ายไปไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้ครับผม ต้องเอาไปสู้กับบารอนบัตเบดก่อน skin สายฟ้าก็จะไม่มีผลกับพวกบัตเบดหรอกนะ เพราะว่าแค่เราโจมตีธรรมดาเขาก็ตายแล้วครับผม ยังไม่ทันได้ทำอะไรหรอกเนี่ย เปรี้ยงหายเนี่ยมันจะอะไรล่ะ เปรี้ยงเดียวหายมันจะได้ฟาดได้อะไรล่ะครับ พยายามจะเลี่ยงการปะทะนะ เพราะว่าต้องการเก็บแรงไว้สู้กับบารอนบัตเบดเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ว่ากลัวหรอกนะ แต่อยากเก็บแรงไว้สู้กับหัวหน้าของพวกนาย เอาคนเก็บแร่รับศึกดีกว่า สบายใจ มาตีคนเก็บแร่เรานี่ คนเก็บแร่เรามาแบบเบิ่มๆเลยฆ่าบารอนบัตเบดดีกว่าครับ อยู่ตรงไหนครับ อยู่นี่ครับ600 640โอ้โหดูเลือดบารอนบัตเบด3-4 ทีตาย โอ้โห เดี๋ยวเอาคนเก็บแร่รับศึกครับ คนเก็บแร่ตายหมดยังครับตายหมดแล้วพร้อมกับป้อมเราแตกเลยครับผม ปะโถเอ้ย โหดมาก skin สายฟ้าตีบารอนบัตเบดน่าจะ4ทีตายนะครับ และพี่อาร์มบอกเลยว่านี่คือ skin สุดท้ายนั่นคือ Vampiric Soul Stealer ครับ skin นี้ไม่ต้องอัพอะไรทั้งสิ้นครับ ลุยเลยพี่อาร์มขอบอกเลยว่ามันโหดมาก นี่คือ skin ที่โหดที่สุดถ้าใช้โดยเซโนโฟนนะครับเดี๋ยวพี่อาร์มจะทำให้ดูว่ามันโหดยังไงมารวบๆกันมานั่นแหละหวดพร้อมดูดเลือด84จวบจ้าบจวบจ้าบ84จวบจ้าบเข้าไปมาเด้ มารวมกันเยอะๆมารวมกันเยอะๆนั่นแหละชึบ ดูดไปอีก124ดูดไปอีก84ดูดจวบจ้าบจวบจ้าบ อย่ามาทีละคนสองคนไม่เอาไม่ชอบมาแบบรุมๆเราชอบแบบรุมๆ เพราะว่าเราจะได้เลือดเยอะมากถ้าเกิดเลือดใกล้หมดใช่ไหมครับพี่อาร์ม ก็จะไปเอาคนเก็บแร่แบบนี้1,200เลือดเบิ่มเบิ่ม มาเน่ ตี หวดได้เลือดได้เนื้อ ดูดเลือดจวบจ้าบ มาดิครับ สกินเดียวครับผมที่ไม่กลัวใครเลยบารอนบัตเบดมาแล้วครับผมมาใช่ไหมขอรวมรวมรวบรวบแล้วหวดหน้าไปหนึ่งทีดูดเลือดไป144มาเด้ครับมาเด้อมาเข้ามาโอ้โหนี่เป็น skin ที่ เถื่อนและที่นี่มากซาดิสมากครับ Vampiric Soul Stealer ยิ่งฝั่งตรงข้ามรวมกันเยอะเท่าไหร่เราก็จะยิ่งได้เลือดมากเท่านั้นโชว์หายโชว์หายพอเลือดเราจะหมดใช่ไหม พอเลือดเราจะหมดเราก็จะไปหาเหยื่อครับนั่นก็คือคนเก็บแร่ได้มาอีก240เลือดพุ่งยิ่งกว่ารักษาในบ้านในป้อมอีกนี่ไอ้สองตัวนี้สองตัวนี้ หายโอเค288ไอ้นี่อะไรอีกบึ้บหาย312เลือดขึ้นเบิ่มเบิ่ม ทำไมครับเรามี skin โคตรโหดแบบนี้กลัวอะไรฆ่าได้ทุกคนไม่สนลูกใครจะไปไหน เน้นเน้น240คนเดียวก็เสี่ยวได้ครับผม600ดูดไปอีก120 600ดูดไปอีก120 600ดูดไปอีก120มาแล้วครับผมเบิ่มเบิ่มเลือดเน้นเน้น ขอเลือดขอเนื้อดูดกันจวบจ้าบ มาเด้อมาให้มันมา โอ้โห อะไรแซะอะไรเราแซะอะไรตัวให้แซะฟรีเลยอ่ะเนี่ยอ่ะ หันกลับไปหวดได้เลือด48พี่อาร์มบอกแล้วว่า Vampiric Soul Stealer มันโหดเพราะฉะนั้น end game เรียบร้อย แล้วผมและนี่ก็คือหลากหลายสกินเนาะที่เอามาลองให้เซโนโฟนใช้ จริงๆอ่ะทุกสกินอ่ะนะครับมันก็สามารถที่จะเอาชนะในภารกิจนี้ได้หมดแหละเนาะเพียงแต่ว่าอยู่ที่กลยุทธ์ในการเล่นนะครับว่าเราจะเล่นยังไง แต่ถ้าจะชนะแบบเร็วที่สุดพี่อาร์มว่าสายฟ้า วิ่งเข้าไปตีบ้าน2ทีแตก มันที่สุดก็ต้องเอาเป็น Vampiric Soul Stealer หรือสกินแวมไพร์อันนี้นะครับที่จะมันที่สุด ถ้ามองว่าเน้นแบบฮาๆนี่ก็ต้องนี่เลยครับผม Undead ครับผมเรียกซอมบี้ออกมาเยอะๆ หรือแม้กระทั่งจะเล่นเป็นซาเวกหรือคนป่านี่ก็สามารถที่จะโจมตีได้อย่างรวดเร็วนะครับ ส่วนใบไม้นี่เอาไว้จุกนะครับ ถ้าเกิดเราจะเล่นแบบ Castle Archer ฆ่าศัตรูเนี่ยก็ใบไม้เลย จุกได้แบบโหดๆเถื่อนๆ โอเคครับประมาณนี้ทุกสกินมีข้อดีข้อเสียแล้วแต่เราจะพลิกแพลงเล่นเนาะมันเก่งทุกสกินนะครับเพราะเซโนโฟนมันเก่งอยู่แล้ว แล้วเดี๋ยว EP หน้าเรากลับไปเล่นภารกิจกันเนาะอันนี้เราแวะมานอกเรื่องกันหน่อยนะครับแล้วครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม